ค่ะทุกๆคน วันนี้เจี๊ยบจะมาทำข้าวผัดปลาเค็มนะคะ ปลาอินทรีย์เค็ม วันนี้เจี๊ยบพยายามจะทอดปลาอินทรีย์เค็มเนี่ยข้างนอก จะจะส่งให้ลูกค้าในอเมริกานะคะ แต่ว่าทอดไม่ได้ ทั้งหนาวทั้งลมแรงเลยนะคะ เอ่อ ก็เลยเลื่อนเป็นทอดพรุ่งนี้เลยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยสามีไปทำงานนะคะ เกรงใจเขานะคะ เพราะว่ากลิ่นปลาอินทรีย์เค็มเนี่ย เหม็นแบบว่าเหม็นน่ากินสำหรับเรานะคะ แต่สำหรับฝรั่งเนี่ยเหม็นแบบเหม็นเน่านะคะ ก็เลยรอให้แกไปทำงานพรุ่งนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวทอดในบ้านนะคะ เพราะว่าจะทอดข้างนอกเนี่ยไม่ work บ้านเจี๊ยบเนี่ยทอดข้างนอกได้นะคะ เพราะมันจะเป็นบ้านที่ มีทุ่งรอบๆเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยไม่ได้กลิ่นแน่นอนนะคะ เจี๊ยบอันนี้เป็นปลาเค็มที่ว่าทอดไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็เลยสามารถทำปลาอิน <laughs> ข้าวผัดปลาอินทรีย์เค็มทอดในบ้านได้นะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวมาดูของกัน ก็ง่ายๆเลยนะคะ ข้าวผัดปลาอินทรีย์เค็มก็ผักตามเราชอบเลยค่ะ เจี๊ยบจะใส่แครอทแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เขียวๆ green green onion ต้นหอมนะคะนึกชื่อภาษาไทยอยู่นาน กระเทียมแล้วก็ไข่ ข้าวสวยนะคะ แล้วก็ ปลาอินทรีย์เค็มค่ะ ปลาอินทรีย์เค็มเนี่ย เดี๋ยวเจี๊ยบจะใช้แค่ ชิ้นเดียวพอนะคะ เห็นแล้วน้ำลายไหลนะคะ <laughs> ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยง นะคะ ปลาอินทรีย์เค็มนะคะ เราเอามาแกะ แกะก่อนนะคะ แกะเป็นเนื้ออย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แกะออกเลยค่ะ เอาก้างออกมา แกะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ น้ำลายไหล เราก็เอาก้างออกนะ อันนี้พอทอดแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมี กลิ่นแล้วนะคะ กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นหอมเลยค่ะ อืม ก็สามารถทำ ปลา อินทรีเค็มกับข้าวผัดได้นะคะ โอ้อันนี้เป็น เป็นก้างนะคะ เป็นก้าง ก้างก็ ไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้กิน <laughs> สำหรับลูกค้าที่รอนะคะ พรุ่งนี้ทอดได้แน่นอนค่ะ แล้วก็ส่งวันจันทร์นะคะ สำหรับใครที่ไม่เอาแบบทอดเนี่ย เจี๊ยบจะ เจี๊ยบจะเอามาเช็ดให้แห้ง แล้วก็ซีลใหม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าที่ไทยก็ส่งมาเนี่ยค่อนข้างจะมีความชื้นนะคะ ถ้าใครได้รับไปแล้วมันแบบไม่แห้งนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ มันไม่ได้เสียนะคะ แต่เจี๊ยบจะพยายามเช็ดให้มันแห้งสนิทก่อนนะคะ แล้วก็ซีลไปให้ พอลูกค้าไปถึงแล้วก็การเก็บเก็บในช่องฟรีซนะคะ ถ้าใคร ถ้าที่ทอดแล้วใครจะเก็บไว้กินนานๆก็ใส่ในช่องฟรีซ ไม่ทอดก็ใส่ในช่องฟรีซหมดเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครมีแดดก็ก่อนที่เราจะทอดเราก็ตากแดดให้แห้งสักนิดนึงก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากตากแดดก็เช็ดกับทิชชู่เลยค่ะ เช็ดกับทิชชู่แห้ง เดี๋ยวเจี๊ยบจะทำ คลิปการทอด อีกคลิปหนึ่งด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพร้อมทอดแล้วนะคะ